สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลําเพลิน Official นะครับมาหอดจอดถึงแล้วครับพี่น้อง โอ้ ทุ่งนานะครับสนามวันนี้เป็นทุ่งนาร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาหอดจอดถึงแล้วก็นี่ก็ตากเสียพงสบาครับเมื่อคืนนี่เน่าเปียดเปียดเลยครับ เอาเข้าออกนั่นเลยมากเหมือนเลย นี่ ตอนนี้รถบัสมาถึงแล้วนะครับสองคัน นะครับพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาหอดแล้ว อืม เอาทีมงานไทยรัฐเดลินิว มาถึงแล้วนะครับ สนาม ทุ่งนาข้างวัดนะครับ โอ้เห็นสนามแล้วจุคนได้บ่ต้องห่วงเลยครับ เขาอยู่ไกลผลบกุ้ง นะกุ้ง ฮะ คิดใส่ ขวาไม่คิดนี่เล่นวะ พี่นี่เขาว่าขอขอไปที่พี่ได้กุ้ง ขอไปที่พี่ได้นี่ พี่อะ เนี่ยอยู่ของม้าอยู่นี่ มาหอดจอดถึงแล้วครับ โอ้ มีอีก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  อ้า เอาจกลงหน่อยครับเอาจกลงหน่อย ไหนบีบแตะ
สวัสดีครับ
ไหนไหนไหนบีบแตะดูสิบีบแตะดูสิ อ้าวเอามานี่ก่อน เราใบเอาใบไปขี่มาด้วย
เจ้า
เอาใบ อ่าใบไปขี่มาด้วยแล้ว
มาเลย
ฮะ
เรียนกายปิ๊ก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 เลย
อ่า
เจ้าละทีแล้วพี่
เขาเขาเงินปะของพระเจ้าเขาเงินปะ
บ้าบ้า
เนี่ย
เขาได้ละนี่นะเด้อมา
เออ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  เออเมื่อวานเมื่อวานเอาดิเมื่อวานอ่ะ เมื่อวานเอาไข่เมื่อวานอ่ะเมื่อวานอีกบางนึงบอกว่าอ้าวไม่แต่งงานเหรอมาเลย โอ้สิพาไปล่ำครับสนุกเอามาล่ำสิครับเอาไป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 สนุก เออ
โอ้ก็จอดเนาะข่อยว่ามันนี่เอ็นข่อยเนาะ
เออมา
ว่า ไปล่ำใช้ อำเภอเมืองร้อยเอ็ดครับน้ำไปเบิ่งหน้าหัวหน้าครับวางสิ
เพราะว่าเป็นโบกเรียบร้อยแล้วว่ะ
เออเออโอ้เลี้ยงมึงไม่ได้ดิอ่ะถ้าเท่าเลี้ยงวะ
นั่นเศร้าเลยเจอกะทิเนาะ
โอ้ยมันขึ้นอีกแล้วเนาะวัดฝันกันใช่ไหมกับกับเนี่ยนั่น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 วัดกันอยู่มันขึ้น
นี่กับแมน
เออ
แล้วก็บักซางอีกผู้นึง
เออบักสางเออเพื่อนสามคนอ่ะวัดกันลองซองลองคองเขาฝากเสียไม่ไผ่ วันที่ยี่สิบสองเขาว่ามันขึ้นนี่ ฝากมาแล้วน้ำมันนบปะนะ ฝากเสียกันที่
ชานตอนนั้นขอไม่ชานตอน
นั่น
ยุ่นเอาไปให้อยู่บ้านนั่น
นี่น้ำบักเสียมนี่ละน้ำไผ่ ฝากเสียไม่ไผ่พื้นหนึ่งต้องฝากไผ่ว่าอะไรนี่นะ
ไม่ได้ไม่ได้เอามาให้เจ้าเขาไม่ได้ว่ามาให้เจ้า
นั่น
อันนี้แต่ว่าฝากมาให้ชานไอ้บักนั่นซื้อมา
ฝากเสียไม่ไผ่พื้นหนึ่งแต่ว่าน้ำผู้ใดนั่นละเอ้า ละ กินข้าวไป
ปิ้งไก่ แต่ว่ามันปิ้งไก่เพิ่นบ่ลงรถ
ว้า โอ้หมานบ่มาเคลื่อนหมานบ่ เอา เดี๋ยวปลา ปลา ไหนเฮาหมอทางเขามีจัดไม่เกินวะ
เอาเจ็ดผมไม่เห็นกันจังหวะ
ฮะ
เอาเจ็ดผมไม่เห็นเลย
เอา เอ๊ะได้กินกันเอา
เอายอดพักกันอันเงี้ยงก่อน เอ้ยพักเงี้ยง
เนี่ย
ไอ้ที่ว่ามันเดาลิ้น
แม่นอยู่บอกแม่พอเอ้ย แม่นดิ เนี่ยพี่น้องสนาม อ้าวรถขั้วมาหาแล้วครับรถขั้วครับ อ้าวมาหาหลังเทียงเห็นแล้วกินมาเนาะแบบนี้เนาะรถขั้วเนาะ อืม อันนี้คือหยังนอนี่นอพี่น้อง มันสักใหม่ๆคือหยังนี่ โอ้ยขอยยามันขุดตอออกคือยังไงคือเผาตอซะนี่เลยนี่
หลบไปอันลูกเสียหรือเปล่า
แม่นบ่ ว่าเขาอยากมันขุดตอออกใช่ไหม ขุดต้นไม้ออกเราบ่นี้อัน ถมดินเราบ่นี้เอาดินมาถมไว้ใช่ไหมเราเผาตอแม่ยานมันเป็นซักไว้ใช่ไหม
บ่แม่นดอกผมว่า
มันต้องมีอย่างสักอย่างนะครับมันต้องมีความหมายอย่างสักอย่างครับว่าเพิ่นบ่เพิ่นบ่เพิ่นบ่ฝังอะไรอย่างเพิ่นบ่ซักไม้ไปหรอกลองมึงก็จักตัว
อู้มันอยู่กลางตรงหน้าเลยมื้อนี้
ขับฝนตกอ่ะ
เรียบร้อย ทางแบบมันขึ้นที่คักเนาะเนี่ย
ฮะขับฝนตกขึ้นมาเคลื่อนเด้ เปียกมันนอด
รถก็ไปยากแล้ว
บ่ได้ไปบ่ไปใส่เลยบ่ติงเลย บ่ต้องติง
กินกันเลยบ่
<laughs> ไอ้มันแห้งหมดนะ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นขอบเวที ขอบเวทีฟังกัน ตกพี่แล้วพี่น้อง สนามมันนี่กว้างขวางครับ
ห่วงอยู่ครับก็เป็นทงนะ ฝนตกเดี๋ยว
เอาพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ชมแล้วกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันครับ สำหรับคลิปนี้ เบิ่งแล้วอย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเบิ่งโฆษณาให้จักหาวิสีวีนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้
ฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
สวัสดีจ้า